นักพรตผู้วิเศษ ณ แคว้นอันเงียบสงบที่รายล้อมด้วยป่าเขาและแม่น้ำกว้างใหญ่ มีเรื่องเล่าลึกลับที่ถูกถ่ายทอดกันปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่น ว่ามีนักพรตผู้หนึ่งที่กล่าวอ้างว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ ใครหลายคนเคยได้ยินชื่อเสียงของเขา แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดกล้ายืนยันว่าเรื่องเล่าที่แพร่สะพัดไปทั่วนั้นเป็นความจริง หรือเป็นเพียงแค่คำพูดที่ไร้มูล และในค่ำคืนหนึ่ง มีชายชราผู้หนึ่งในชุดผ้าสีขาวหยาบกร้าน สวมหมวกไม้ไผ่ ได้ปรากฏตัวขึ้นที่โรงเตี๊ยมชานเมือง สถานที่ที่ผู้คนมากหน้าหลายตามักใช้หลีกหนีความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล นักพรตผู้นั้นเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน เขาทอดสายตามองสำรวจทั่วทั้งโรงเตี๊ยม ก่อนจะนั่งลงที่มุมหนึ่งของต้นไม้ ซึ่งถูกขัดจนมันเงา ชายชราสั่งเหล้าหนึ่งไห ไอสุราที่กรุ่นขึ้นมาช่างหอมกรุ่นชวนให้หลงไหล และเพียงไม่นานนักพรตก็ดื่มมันจนหมด ไม่แปลกใจเลยที่กลิ่นเหล้าจะติดปลายลมหายใจของเขา บรรยากาศในโรงเตี๊ยมเงียบสงัดไปชั่วครู่ เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆลุกขึ้นถามด้วยความอยากรู้ ท่านมีอายุเท่าไหร่กันแน่ นักพรตเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยลุบต่ำกลับจ้องเขม็งด้วยสายตาเยือกเย็นและเมามาย แววตาของเขาฉายประกายปริศนา เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น ข้าจำไม่ได้ว่าข้ามีอายุเท่าใดกันแน่ บิดามารดาของข้ากล่าวว่า เมื่อข้าเกิดมา เทพเจ้าแห่งมหาสมุทรได้นำข้าไปเลี้ยงไว้ใต้เมืองบาดาลนานหลายปี ก่อนจะนำข้ากลับคืนสู่พื้นพิภพ มอบข้าคืนให้แก่บิดามารดาของข้า ด้วยเหตุนี้ข้าจึงสามารถเดินบนผิวน้ำได้ คำกล่าวของเขาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ผู้คนในโรงเตี๊ยมต่างหยุดชะงัก เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงกระซิบกระซาบดังแว่วขึ้น บ้างก็เชื่อด้วยความทึ่ง บ้างก็สบประมาทด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าขัดคอ เพราะชายผู้นี้มีบารมีที่ชวนให้ผู้คนครามเกรง นักพรตวางไหสุราลงก่อนจะกล่าวต่อ เมื่อข้าอายุสิบห้าปี บิดามารดาก็จากไป ข้าจึงขึ้นเขาไปบำเพ็ญตบะอยู่เพียงลำพังกลางป่าเขาอันเงียบสงัด วันหนึ่งข้าไปพบสมุนไพรวิเศษ ซึ่งมีใบสีเงินเปล่งประกาย กินแล้วพลังในร่างกายของข้าก็เบาสบายจนเหาะเหินเดินอากาศได้ ข้าลอยตัวเหนือยอดไม้ราวกับสายลม ไม่มีสิ่งใดในโลกที่ข้ากลัวอีกต่อไป เสียงฮือฮาของผู้ฟังดังขึ้นอีกครั้ง หลายคนเบิกตากว้างด้วยความไม่อยากเชื่อ แต่ก็นั่งนิ่งฟังต่อด้วยใจระทึก และแล้ววันหนึ่ง ข้าได้พลัดตกลงไปในบ่ออสรพิษทั้งเจ็ด งูตัวใหญ่ล้วนแผ่แม่เบี้ยรอบตัวข้า ข้าหมดสติและคิดว่าชีวิตนี้คงถึงจุดจบ แต่เมื่อข้าฟื้นขึ้นมา ข้ากลับพบว่าเลือดในกายของข้าได้เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นพิษวิเศษ หากเพียงหยดเลือดลงในสุรา แล้วให้อสรพิษหรือสัตว์ใดดื่มมันก็จะตายไป แต่เพียงหนึ่งชั่วยามร่างของมันก็จะฟื้นคืนชีพ เสียงของนักพรตกึกก้องสะท้อนภายในโรงเตี๊ยม มีชายผู้หนึ่งกระซิบกับเพื่อนข้างกายเบาๆ จะเป็นไปได้อย่างไร มนุษย์ธรรมดาจะมีเลือดพิษชุบชีวิตได้เช่นนั้นจริงๆนะหรือ ขณะที่อีกคนหนึ่งกล่าวสวนขึ้นว่า หรือว่านี่คือของขลังที่เทพเจ้ามอบให้เขาจริงๆ แววตาของผู้คนภายในโรงเตี๊ยมเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยปากท้าทาย โดยความกลัวว่าอาจต้องเผชิญกับบางสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ หลังจากค่ำคืนนั้น เรื่องเล่าของนักพรตผู้วิเศษแพร่กระจายออกไปทั่วแคว้น แต่ทว่าความสงบสุขของนักพรตผู้นี้กลับอยู่ได้ไม่นาน เพราะโชคร้ายที่ไม่คาดฝันกำลังจะมาถึงตัวเขา ในยามเช้าที่ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ เสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดดังก้องไปทั่วพระราชวัง เมื่อโอรสหนุ่มแห่งแคว้น ผู้เป็นที่รักยิ่งของจักรพรรดิผู้ครองแคว้น ถูกงูพิษกัดที่ข้อเท้าระหว่างออกไปเยื้องกรายในสวนหลังวัง งูที่กัดนั้นไม่ใช่งูธรรมดา หากแต่เป็นงูพิษหายากที่ว่ากันว่าพิษของมันสามารถฆ่าชีวิตคนได้ในเพียงไม่กี่ชั่วยาม พระโอรส พระโอรส เสียงร้องของเหล่านางกำนัลดังก้อง พร้อมทั้งเสียงฝีเท้าของทหารที่เร่งรีบเข้ามา โอรสหนุ่มถูกนำตัวกลับมายังตำหนักอย่างเร่งด่วน หมอหลวงถูกเรียกตัวมาทันที ร่างของโอรสเริ่มซีดเซียว พิษร้ายค่อยๆลามจากข้อเท้าขึ้นสู่ขา ดวงตาที่เคยสดใสเริ่มโรยแรง เหงื่อเย็นเกาะพราวเต็มใบหน้า ทุกคนต่างอยู่ในความตกใจและโศกเศร้า เราต้องทำอย่างไร เราต้องช่วยชีวิตโอรสของเราให้ได้ จักรพรรดิผู้ครองแคว้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงแฝงด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่ดวงตาคมยังคงจ้องมองลูกชายอย่างเวทนา กระหม่อมพยายามอย่างที่สุดแล้ว หมอหลวงกล่าวเสียงเบา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล พิษงูชนิดนี้ร้ายแรงยิ่งนัก ไม่มีสมุนไพรชนิดใดที่สามารถถอนพิษได้ หากปล่อยไว้เช่นนี้อีกไม่เกินสามวัน คำพูดนั้นไม่จำเป็นต้องจบลง เพราะทุกคนก็รู้ดีว่าชะตากรรมของโอรสจะเป็นเช่นไร ความเงียบงันปกคลุมทั่วห้องโถงใหญ่ เสียงสะอื้นของพระชายาแว่วดังขึ้น เธอทรุดตัวลงข้างเตียง จับมือลูกชายแน่น น้ำตาไหลรินไม่ขาดสาย เจ้าอย่าทิ้งแม่ไป เจ้ายังเด็กนัก เจ้ายังต้องเติบโตและเรียนรู้ เจ้ายังต้องสืบสานบัลลังก์ของพ่อเจ้า เสียงที่อ่อนหวานในวันก่อน บัดนี้กลับสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ความหวังใกล้จะดับสิ้น ขุนนางผู้หนึ่งพลันกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความลังเล พวกท่านจำเรื่องของนักพรตผู้วิเศษผู้นั้นได้หรือไม่ ทุกสายตาเบนมามองเขาอย่างพร้อมเพรียง เขากล่าวว่าเลือดของเขามีพลังวิเศษ หากหยดลงในสุราและให้อสรพิษหรือสัตว์กิน มันจะตายและฟื้นคืนชีพได้ ถ้าเช่นนั้น บางทีเลือดของเขาอาจรักษาองค์โอรสได้ คำพูดนั้นเหมือนแสงแห่งความหวังในความมืดมิด ทุกคนต่างนิ่งเงียบ ราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่ในภาวะสิ้นหนทางเช่นนี้ ต่อให้ความหวังเพียงริบหรี่ พวกเขาก็พร้อมจะไขว่คว้า จักรพรรดิผู้ครองแคว้นนิ่งไปชั่วขณะ ใบหน้าที่เคยเย็นชาแปรเปลี่ยนเป็นครุ่นคิด จะว่าเราควรเชื่อคำพูดของเขาหรือ กระหม่อมคิดว่าเราควรลอง แม้มันจะไร้เหตุผลหรือเหลวไหล แต่ในเมื่อไม่มีทางอื่น มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง ขุนนางคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง จักรพรรดิผู้ครองแคว้นถอนหายใจยาว มองใบหน้าลูกชายที่ไร้สีสัน ก่อนจะตัดสินใจ เราจะไม่ปล่อยให้โอรสของเราต้องตายทหารไปตามจับตัวนักพรตผู้นั้นมาให้ได้ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนในแคว้นนี้ก็ตาม คำสั่งนั้นหนักแน่น ทหารจำนวนหนึ่งรีบออกไปทันที เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่ววัง ทิ้งให้บรรยากาศภายในห้องตกอยู่ในความเงียบงัน เหล่านางกำนัลเฝ้ามองด้วยแววตาที่สั่นไหว พระชายานั่งแน่นิ่ง จับมือของโอรสแน่นอย่างอ้อนวอน ลูกเอ๋ย ขอเพียงเจ้าทนไว้ ขอเพียงเจ้าอดทนจนกว่าความหวังสุดท้ายจะกลับมา ภายในห้องโถงใหญ่ของพระราชวัง บรรยากาศเงียบงันและตึงเครียด สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ชายผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งถูกลากเข้ามาด้วยโซ่ตรวนที่พันธนาการข้อเท้าและข้อมือ เขาเป็นชายผู้ที่เคยอวดอ้างว่าตนเป็นนักพรตผู้วิเศษ ผู้ซึ่งเคยกล่าวว่ามีพลังเหนือธรรมชาติ แต่บัดนี้ใบหน้าของเขากลับซีดเซียว ดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวและสับสน เขาไม่เคยคาดคิดว่าคำพูดที่ตนเคยโอ้อวดจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาในวันนี้ เสียงโซ่เหล็กที่กระทบพื้นดังสะท้อนไปทั่วห้องโถง เหมือนเสียงตัดสินชะตากรรมของชายผู้ตกเป็นเหยื่อของคำลวงที่ตนเองสร้างขึ้น จักรพรรดิผู้ครองแคว้นประทับอยู่บนบัลลังก์สูงด้วยสีหน้าดุดัน พระองค์เคยฝากความหวังอันริบหรี่ไว้กับชายผู้นี้ หวังว่าคำพูดของเขาจะช่วยให้โอรสอันเป็นที่รักรอดพ้นจากความตาย แต่บัดนี้พระองค์ไม่อาจมั่นใจในสิ่งใดได้อีก เจ้ากล่าวอ้างว่าเลือดของเจ้ามีพลังวิเศษสามารถชุบชีวิตได้ พระองค์ตรัสด้วยเสียงแข็งกร้าว ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงกรีดเลือดของเจ้าและนำมาผสมกับยา หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงโอรสของข้าจะต้องรอด คำสั่งนั้นเปรียบดังคำพิพากษา นักพรตตัวสั่นระริก ใบหน้าสีขาวจนไร้สีเลือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว หัวใจของเขาเต้นรัวแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เขามิอาจเชื่อว่าสิ่งที่เขาเคยโอ้อวดในยามเมามาย จะย้อนกลับมาเป็นบ่วงรัดคอของตนเองได้ ข้า ข้าขอเวลาอีกสักนิด เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ แต่คำขอร้องนั้นไม่มีความหมายอีกต่อไป จักรพรรดิผู้ครองแคว้นขบกรามแน่น ดวงตาเปี่ยมด้วยความกราดเกรี้ยว ไม่มีเวลาสำหรับคำแก้ตัว กรีดเลือดของมันเดี๋ยวนี้ เสียงคำสั่งของพระองค์ดังสะท้อนทั่วห้องโถง ทหารสองนายรีบตรงเข้ามาจับแขนของนักพรตแน่น เขาพยายามดิ้นรนสุดชีวิต น้ำตาแห่งความหวาดกลัวเอ่อคลอ ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่เมา ได้โปรดเมตตาข้าเถิด แต่เสียงร้องขออ้อนวอนนั้นไร้ประโยชน์ เพราะในเมื่อความหวังของโอรสใกล้สิ้นสุด ไม่มีใครกล้ามอบความเมตตาให้กับคำโกหกอีกต่อไป มีดเล่มบางถูกหยิบขึ้น เสียงเหล็กที่เสียดสีกับถ้วยทองดังก้อง เสียงที่ฟังดูเยือกเย็นจนแทบทำให้ขนลุก ทหารคนหนึ่งกดแขนของนักพรตแน่น มีดเย็นเฉียบกรีดลงบนเนื้อผิวของเขาอย่างไร้ปราณี เลือดสีแดงเข้มไหลหยดลงสู่ถ้วยทองทีละหยดอย่างช้าๆ ทุกหยดที่ร่วงหล่นเหมือนเป็นสัญญาณแห่งความสิ้นหวังที่หลั่งรินจากหัวใจของชายผู้หลอกลวง หมอหลวงเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ รับถ้วยทองมาไว้ในมือ และค่อยๆช้อนถ้วยขึ้นสูดกลิ่นด้วยความระมัดระวัง บรรยากาศในห้องโถงตกอยู่ในความเงียบงันอันหนักอึ้ง ทุกสายตาจับจ้องนิ่งเงียบ พวกเขารอคอยด้วยความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่แล้วสีหน้าของหมอหลวงกลับเปลี่ยนไปทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกขมวดคิ้วแน่น และมองถ้วยทองด้วยความไม่เชื่อ นี่มันเป็นกลิ่นของสุรา เสียงของเขาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน เสียงที่เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจของผู้คนในห้อง ขุนนางหลายคนอุทานออกมาด้วยความตกใจ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอย่างรวดเร็ว กลิ่นสุราเหรอเป็นไปไม่ได้ นี่คือเลือดมนุษย์มิใช่หรือ เขาหลอกเราเขาโกหก หมอหลวงวางถ้วยทองลงช้าๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและชัดถ้อยชัดคำ กระหม่อมขออภัย แต่นี่ไม่ใช่เลือดที่มีพิษวิเศษตามคำกล่าวอ้าง มันเป็นเพียงสุราที่ซึมเข้าไปในเส้นเลือดของเขาเท่านั้น ความเงียบงันเข้าครอบงำภายในห้องโถง สายตาของจักรพรรดิผู้ครองแคว้นเปลี่ยนเป็นเย็นชา พระองค์ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง น้ำเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยโทสะและความผิดหวัง เจ้ากล้าหลอกลวงข้า เจ้ากล้าสร้างความหวังลวงให้กับราชสำนัก ทั้งที่ชีวิตของโอรสข้าแขวนอยู่บนเส้นด้าย แล้วคำสั่งก็ดังกึกก้องไปทั่วห้องโถง ราวกับประณามชะตากรรมของผู้โกหก โบยมันห้าพันที แล้วเนรเทศมันออกไปจากแคว้น เสียงหวดแส้ฟาดลงบนแผ่นหลังของนักพรตทันที เสียงที่หนักแน่นและไร้ความปราณี เสียงร้องโหยหวนของนักพรตดังก้องไปทั่วห้องโถงใหญ่ ได้โปรด ได้โปรดเมตตาข้า ข้าผิดไปแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป เพราะเขาได้หลอกลวงผู้คนอย่างไร้เยื่อใย หลังจากการโบยที่โหดร้ายสิ้นเสียงแซ่ ร่างของนักพรตก็ถูกลากออกไปจากห้องโถงด้วยสภาพที่อ่อนแรง และมีบาดแผลเต็มตัว เขาถูกเนรเทศออกจากแคว้น ทิ้งไว้เพียงความอัปยศและชื่อเสียงที่ได้เสื่อมเสียไปเสียแล้ว ทางด้านของโอรสหนุ่ม เขายังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียงบรรทม ร่างกายของเขาซีดเซียวและอ่อนแรงลงทุกขณะ มือของเขาเย็นเฉียบและไร้เรี่ยวแรง ท่ามกลางความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง พระชายายังคงนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงเสมอ จับมือของลูกชายไว้แน่น น้ำตาไหลรินเงียบๆ หัวใจของเธอแตกสลายลงทีละน้อย ลูกเอ๋ย เจ้าต้องรอดนะ เสียงกระซิบเบาๆที่เปี่ยมด้วยความอ้อนวอนดังขึ้นราวกับคำภาวนา และในขณะที่ทุกคนเฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์ประตูห้องโถงก็เปิดออกอย่างเงียบงัน มีชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาในห้องโถง เขาเป็นนักสมุนไพรจากป่าลึก ชายผู้ที่ถูกกล่าวขานว่าเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยที่หายากที่สุด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตากลับเปล่งประกายด้วยความมั่นใจและความหวัง เขาถือห่อผ้าเก่าๆ ก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาเข้าเฝ้าต่อหน้าจักรพรรดิผู้ครองแคว้น ข้านำสิ่งนี้มาถวาย เขากล่าวโดยน้ำเสียงที่หนักแน่น ก่อนจะค่อยๆคลี่ผ้าออก เผยให้เห็นสมุนไพรแปลกประหลาด ใบของมันมีสีเขียวเข้ม ส่องแสงวาววับ และขอบใบเปล่งประกายคล้ายสีเงิน แผ่กลิ่นหอมฉุนราวกับมีเวทมนต์บางอย่างแฝงอยู่ สมุนไพรนี้ข้าพบในหุบเขาอันห่างไกล ที่นั่นเงียบสงัดและเต็มไปด้วยอันตราย แต่ข้าสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ชายชรากล่าว น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ นกตัวหนึ่งถูกงูพิษกัด มันล้มลงและสิ้นใจอยู่เบื้องหน้าข้า ข้ารู้ว่ามันไม่มีทางรอด แต่แล้วมันกลับกัดกินใบของสมุนไพรนี้ และในไม่ช้ามันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และโบยบินสู่ท้องฟ้าอีกครั้งราวกับปาฏิหาริย์ หมอหลวงเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล เขาไม่รู้ว่าคำกล่าวนี้จะเป็นความจริง หรือเป็นเพียงความหวังที่ลวงตา แต่เมื่อมองเห็นโอรสที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังที่ไม่อาจทนได้อีกต่อไป ข้าจะลองปรุงยานี้ดู เขากล่าวเบาๆ ก่อนจะหยิบสมุนไพรขึ้นอย่างเบามือ และเมื่อยาถูกปรุงเสร็จ หมอหลวงเดินเข้ามาพร้อมถ้วยยาสีเขียวใส ซึ่งเปล่งประกายแปลกตา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็เปี่ยมด้วยความหวัง นี่อาจเป็นความหวังสุดท้าย เขากระซิบเบาๆ ก่อนจะค่อยๆป้อนยาลงสู่ริมฝีปากของโอรส เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความเงียบงันในห้องโถงแทบจะหยุดลมหายใจของผู้คน แต่แล้วริมฝีปากของโอรสก็เริ่มขยับเบาๆ เสียงลมหายใจที่เคยแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น ท่านแม่ น้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย พระชายาเบิกตากว้าง น้ำตาแห่งความสุขไหลริน เธอทรุดตัวลง จับใบหน้าของลูกชายแนบกับอก เจ้าฟื้นแล้ว เจ้าฟื้นแล้ว เสียงแห่งความยินดีดังก้องไปทั่วห้องโถง ทุกคนต่างพากันโล่งอก ข่าวการรักษาที่สำเร็จแพร่สะพัดไปทั่วแคว้น ผู้คนต่างยินดีที่โอรสแห่งแคว้นฟื้นคืนชีพ นักสมุนไพรได้รับการยกย่องในฐานะผู้กอบกู้ชีวิตของโอรส ราชสำนักประกาศเชิดชูเขาด้วยเกียรติยศและคำสรรเสริญ ขณะที่นักพรตผู้เคยโอ้อวดถึงพลังวิเศษ ถูกขับไล่ออกจากแคว้นไปอย่างเงียบเชียบ ชื่อของเขาถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ไม่มีผู้ใดเอ่ยถึง ไม่มีผู้ใดสนใจ เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปชั่วลูกชั่วหลาน มันเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าความกล้าหาญและความหวังเท่านั้น ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ แม้ในยามที่ความสิ้นหวัง อาจแผ่ซ่านไปทั่วโลก แต่ความหวังเล็กๆจากใจที่กล้าหาญเพียงดวงเดียว ก็อาจเป็นแสงสว่างที่สามารถนำพาทุกสิ่งกลับคืนมาได้